สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มาให้กำลังใจป้าเดือน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กำลังใจป้าเดือน ย่างมาถึงครึ่งทางแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิมาให้เบิ่งฝนตกหัวแต่เช้าว่าหั่นเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิให้เบิ่งป้าเดือนนั่นเอาอั่นต้นไม้ อันนี้เพิ่นเอิ้นต้นอิหยังเนาะป้าเดือนก็ลืมชื่อ มื้อที่แรกเพิ่นบอกก็จำได้อยู่ ป้าเดือนลองเอาอั่นก้านใบมันมาปลูก อันนี้ป้าเดือนปลูกได้อั่น เดือนหนึ่งแล้วเด้อค่ะเด้อเนี่ย มันติดอยู่ เสียบปักชำโดยอั่นก้านเนาะค่ะเนาะ อันก้านซุ่มซุ่มอีกอันสองสามอันนั่นน่ะที่ป้าเดือนเสียบ ป้าเดือนเอาไปตั้งตากแดดไว้โพดป้าเดือนเพิ่งได้ยกเข้ามาห่ม ป้าเดือนคิดว่ามันสิบ่นั่นมันเลยลวกเบิด อันนี้อันนี้ไคอยู่อันนี้บ่อั่นบ่ถูกแดดมันยังอยู่อั่น บังห่มนิดหน่อยเนาะป้าเดือนเลยยกเข้ามาพี่ ติดแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นหากแล้ว เบิ่งแหน่ นี่คือเอาก้านก้านใบปักชำเนาะค่ะเนาะป้าเดือนลองทดลองลองเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่ เกิดอีหลีแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิแตกยอดทางใดเนาะ เดี๋ยวคันมันแตกยอดทางใดป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนว่าเออใบใหญ่เห็นตั้งแต่นั้นลองเอามาปักชำลองเบิ่งดู นี่ป้าเดือนปักชำได้เดือนหนึ่งแล้วเด้อนี่ ตั้งแต่ถ่ายเบิ่งให้เบิ่งตอนนั้นเนาะค่ะเนาะปักชำแต่โดนเนาะที่แรกก็เอาเริ่มแช่ใส่ขวดน้ำซะก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เลยป้าเดือนเอาไปที่แรกป้าเดือนเอาไปตั้งไว้กลางแจ้งคักโพดมันก็เลยลวกไปสามสามสามก้าน ก้านนี้บ่เป็นหยังก้านนี้ยังเขียวอยู่ ยังตั้งแข็งอยู่เกิดรากแล้วเนาะค่ะเนาะ ลองลองอั่นลองเบิ่งว่า เฮ็ดไว้ทางใบสิเกิดบ่เกิดอีหลี อันนี้คือการปักชำของป้าเดือนเนาะค่ะเนาะได้เอามาให้พี่น้องเราเบิ่งนำ อันนั้นป้าเดือนก็เพาะอัน อันนั้นคือพริกหวานนะป้าเดือนเพาะไว้กับอัน อันหมากสีดาใส่แดงเนาะค่ะเนาะป้าเดือนสิเอาเพาะไว้แล้วก็สิเอาไปปลูก เกิดดีดีเบิ่งแหน่ เกิดเบิดซุอั่นต้นเลย เพียหนึ่งของป้าเดือน ท่วมน้ำปอดๆเนาะป้าเดือนสินั่น ฝนตกใส่มันอยู่ชายคามันท่วมน้ำปอดๆเนาะเบิ่งแหน่ มันท่วมน้ำ โอ้ยท่วมน้ำหลายเลยพี่น้อง เดือนสิเอามันออก มาปลูกไว้ท่วมน้ำปอดๆเลยบัดนี้ ตกมาพี่เบิดมันท่วมน้ำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวของป้าเดือนตกไปเบิดเลย เดี๋ยวตกออกมาพี่เบิดแล้ว หยุมมันออกมาก่อน มันอยู่มันอยู่ใกล้ชายคา มึงดู มันโผล่ขึ้นอันนี้เนาะ พู้นน่ะ เดี๋ยวป้าเดือนสิเอาอั่นดินมากลบมันใหม่ก่อน มันอยู่ใกล้ชายคาน้ำท่วมมันเลยอันนั้น จิ้มลงไปให้มันได้เกิดเนาะค่ะเนาะ จิ้มลงไป น้ำมันตกลงใส่คาป้าเดือนสิเฮ็ดใหม่อยู่สิเอาดินไปใส่มันใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เกิดหลายเกิดหลายเนาะมันเป็นบักสีดา บักสีดาใจแดงป้าเดือนเอาลองเอาเม็ดมันมาหว่านไว้ ขึ้นเต็มเลยพุ่นน่ะ เอามาหว่านไว้นี่เนาะค่ะเนาะ เกิดเต็มเลย นี่เบื้องต้นคูณป้าเดือนใหญ่แล้ว ที่ป้าเดือนเพาะไว้ใหญ่แล้วป้าเดือนสิเอาไปปลูกเนาะ ไปปลูกแถวนั่นเนาะเนาะ น้ำขังเบิดเลยพวกนี้ ฝนตกหัวตะเซาว่าหั่น เบิ่งใบเฟิร์นนั่นนี่ป้าเดือนงามงามพี่น้องเอ้ย ยาวใบขึ้นไปอันนี้ เฟิร์นใบเลี้ยวเขาเอิ้น เนี่ยใบมันขึ้นมาทีละ งามคัก ให้พี่น้องเบิ่งดอกไม้นำเนาะ ฝนตกแห้งแห้งดอกไม้มันซ้ำ ฝนตก ฝนตกดอกไม้ อันนี้ดอกบ่ค่อยนั่นปานใดดอกน้อยๆนี่บ่ปานใดเนาะดอกน้อยๆนะ ฝนตกถูกซ้ำเบิด นะ กำลังสิเป็นดอกนี่ตุ่มๆนี่ก็มีกำลังสิเป็นดอก กำลังสิมื้ออื่นมื้อฮื้อก็บานเนาะค่ะเนาะ แต่ตุ่มหลายอยู่ค่ะ อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่น อันนี้ก็ตุ่มหลาย มันถูกฝน ถูกฝนเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้บักนาวป้าเดือนย้ายออกมาจากชายคามันตกถูกชายคาคักหลาย ได้ย้ายมาบ่หั่น อันนี้ต้นนั่น อันนี้ต้นอิหยังน้อเพิ่นเอิ้นอยู่ป้าเดือนก็จำชื่อเป็นภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวก็ตัดยอดออกไปซ้ำนี่ มันใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้ว เดี๋ยวก็ตัดยอดออกไปซ้ำ เบิ่งต้นข้าวป้าเดือน มันเกิดมานำแกบเนาะค่ะเนาะต้นข้าวงามๆป้าเดือนบ่ถอนออกเด้ป้าเดือนสิเอาเบิ่งถ้าเอาเบิ่งฮวงมัน เบิ่งต้นข้าวงามคือหยัง ปลูก คันปลูกงามจั่งซี้เนาะ ซื้อกระถางมาป้าเดือนสิลองหยอดข้าวไปจักสี่ห้ากระถาง งามคักงามแน่ อันนี้ใบอั่น ใบมันป้าเดือนเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้มันนั่น โอ้ยผุนใบมันป้าเดือนงามงาม อันนี้คือมันนั่น ญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ มันญี่ปุ่นป้าเดือนเอามาปลูก นี่ป้าเดือนเอาหัวมาเสียบจั่งซี้ล่ะ นั่นน่ะ นี่ยอดนี่ก็บ่โป่งขึ้นมา ผุนมันญี่ปุ่นป้าเดือนงามงาม ป้าเดือนสิได้เอาไปปลูกไว้บ้านเนี่ย ไปไถให้จักงานหนึ่งไปปลูกเนาะค่ะเนาะ คือสิงามดี ไปปลูกไว้อยู่ ท่าหลวง อยู่แถวอั่น ดินดำ เบิ่งยอดอันนี้ อัน อันนี้คือยอดเฟิร์นป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ งามงามเบิ่งเลยยอดเฟิร์น อันนี้ยอดเฟิร์นเนาะค่ะเนาะ นี่ ใบมันสีนั่น ใบมันงามงาม เบิ่งยอดมัน ยอดมันงามคัก นี่ใบเฟิร์นเนาะค่ะเนาะ ใบเฟิร์นงามงามพี่น้อง ใบเฟิร์นป้าเดือน ใบเฟิร์นงามหลาย เดือนเสียนนี้ ปลูกกันนี่ใหม่เนาะค่ะเนาะ ตัดใบซุ่มบ่ดีออกก่อน มันตก มันแห้งหลายมันอันนั้น เบิ่ง มันเกิดอีกแล้ว ที่หน่อมันกำลังเกิดหน่อของป้าเดือนนี่ เกิดงามงาม โอ้ย อันนี้หลุดลงมาได้จั่งใดนี่ บ่ได้เบิ่งจักเที่ย เอาแง่เข้าไปก่อน มันหลุดออกมาเนาะค่ะเนาะ นี่กำลัง มันกำลังเสียนั่น กำลังแตกยอ แตกหน่อหน่อยๆขึ้นมา ฝนตกแห้ง เริ่มตัดก้านใบมันออกก่อน ตัดก้านใบมันออก โอ้ เบิ่งอันนี้ เบิ่งยอดอันมันอันญี่ปุ่นป้าเดือนยาวมาฮอดพี้เลยบัดนี้ ยาวคักยาวแน่ป้าเดือนสิเอากลับคืนก่อน มันสิออกมาถนนเขาสิเหยียบมัน ออกมายาวโพด เอากลับคืน ม้วนกลับคืน ออกมาทางพี้บ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิเหยียบ บ่ให้มันไปใกล้ต้นนั้น โอ้ย นี่ต้นน้อยหน่าป้าเดือน นี่ป้าเดือนมาปลูกต้นน้อยหน่าไว้เนาะค่ะเนาะ กำลังใหญ่ เบิ่งน้อยหน่าป้าเดือนปลูกไว้กำลังใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นไม้ซุมเพิ่นนั่นปลูกใส่อั่นซุมเพิ่นเสียบอั่นมานำอั่นแจก อั่นดอกไม้อันนั้นนะ นำดอกกุหลาบนำใบเตยเนาะป้าเดือนเลยเอามาปลูกเบิ่งยอดอวบอวบงามคือหยังพู้นน่ะ ยอดอวบงามแท้ อวบงามคักงามแน่ งาม งามหลายเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่ โอ้กระรอก เบิ่ง ใบชะคราม ใบชะครามยาวแล้วพู้นน่ะ อือ นี่ป้าเดือนเด็ดยอดมันมาเสียบใหม่ตอนนี้มันเลยอ่อนอัวรั่วอยู่ เด็ดจากนี้มาเสียบใหม่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งหมากพริกป้าเดือนยาวยาว ปลูกแกมกันกับอันอินทผลัม หน่วยยาวๆพริกป้าเดือนนำนะ นี่ล่ะที่ป้าเดือนมาเก็บไปเทื่อละกำสองกำมาไว้ท่าอันนั้น มันได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ อืมหมากนาวต้นนี้ใหญ่แล้วพุ่นน่ะองปงเลย ต้นนี้โอ้เป็นลูกอยู่สองหน่วย นี่หมากนาวตอนเนาะค่ะเนาะ ต้นใหญ่ แง่เข้าไปทางอินทผลัมป้าเดือนเลย อันนี้อินทผลัมต้นนี้ก็ใหญ่ ต้นนั้นก็ใหญ่ โอ้ใหญ่แล้วป้าเดือนสิได้เอาไปปลูกบ้านใหญ่แล้ว หมากม่วงป้าเดือนก็ใหญ่ ม่วงใหญ่ใหญ่ เบิ่งพริกดกดกพี่น้องเอ้ย อืม ป้าเดือนสิให้เบิ่งกระรอกเด้อพี่น้องเบิ่งกระรอก มันสิซูมให้เบิ่งกระรอก ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันแล้วกระรอกไปไวให้ บ่ทันเลยกระรอกไปไว กระรอกคือไปไวแท้น้อนี่เนาะ เบิ่งอันนั้นบอนป้าเดือนแตกกอออกหลายหลายเบิ่งแหน่ พู้นน่ะยอดพันธุ์ลุ่มอุ้มลุ่มอิ่มขึ้นกอใหญ่ใหญ่ งามคักงามแน่ นี่อินทผลัมของป้าเดือนกำลังงามขึ้น งามคักเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ อินทผลัมงามคัก คันเบิ่งก้านก้านก้านอันนี้ก้านใหญ่ส่ำนิ้วมือเลยพู้นน่ะ ก้านใหญ่หลาย เดือนปลูกธรรมดา ตากแดดตากฝนอยู่ อันนี้ฝนตกมาแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ ชะอม เบิ่งพริกป้าเดือนงามงามพู้นน่ะ ดกดกพู้นนะ พอได้เก็บกินอยู่เนาะ พอได้เก็บกินเล็มกินอยู่ พาพี่น้องย่างเบิ่ง พอได้ฝนแล้วบักหุ่งป้าเดือนงามงามพู้นน่ะ อัปเดตบักหุ่งให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ บักหุ่งงามคือหยังพู้น บักหุ่งพออั่น อั่นคันแม่นบ่อยู่อั่น อั่นใกล้ต้นอั่น บักม่วงบักหุ่งป้าเดือนก็สิงามอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่ใกล้ต้นบักม่วงอยู่นำร่มสั่วมันสิขึ้นได้ มันคุมกัน มันบ่มีเนื้อที่เนาะ เบิ่งป้าเดือนปลูกผักแค ปลูกไว้หลายเดือนหนึ่งบ่ทันได้งามปานใด มันอยู่กับร่มอันนี้โพด อืมบักพริกป้าเดือนเอนมาทางพี้เบิดแล้ว สิได้อั่น ให้มันขึ้นทางพี้เนาะ บักพริกมันต้นใหญ่ กำลังเป็นหน่วย หาเชือกไปมัดมันไว้ก่อนเนาะ หาเชือกไปมัดมันไว้ เดี๋ยวป้าเดือนจั่งค่อยสิหาเชือก นี่ป้าเดือนเอาบักหุ่งมาปลูก มันอยู่ใกล้ต้นบักม่วงมันก็เลยบ่ค่อยอั่น นั่นปานใด มันบ่มีที่ปลูกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่มะพร้าวป้าเดือนงามงาม ปลูกมะพร้าวไว้เพิ่นกิน ยามเวลาเจ้าของหนีจากเพิ่นแล้วเพิ่นสิได้รู้ว่าผู้นั้นปลูกผู้นี้ปลูกเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง มะพร้าวหกปีได้เป็นอันได้กินเป็นหน่วย อันนี้ อันนี้ป้าเดือนปลูกได้จักปีแล้วนะ ปลูกได้ปีเดียวติ คันจำบ่ผิดได้ปีหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ มันอยู่ใกล้ต้นหมากอัน อันนี้โพดต้นบักม่วง มันก็เลยหงำ มันก็สิขึ้นไปฮอดพู้นล่ะ เพราะว่าบักม่วงเพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่ตั้งบ้านพู้นเนาะค่ะเนาะ มึงนะ ก็เลยหงำกันไป งามงาม บักหุ่งออกดอกแล้วแต่ว่าแฮ่งหน่วยน้อย ต้นน้อยน้อย อันนั้นบักอันอันอันนี่บักนาวหน่วยใหญ่ป้าเดือน ป้าเดือนเด็ดไปกินแหน่แล้วเหลือหน่วยนี้บ่ทันได้นั่นเลยบ่ทันเด็ด ป้าเดือนเอานี่กันกระรอกไว้บ่ให้กระรอกมากินมัน นี่มันกันได้อยู่เนาะบ่ซั้นกระรอกกัดเบิดพี่น้องเอ้ยกระรอกมากัดฮอดบักนาว อันนี้ไคอยู่กระรอกบ่กัดของป้าเดือน เอาลูกเหม็นมาใส่มันเนาะค่ะเนาะ ยามเวลาฝนตกมาก็บ่เป็นหยังลูกเหม็นมันถูกกิน เอามากันไว้บ่ให้อันนั้นป้าเดือนเด็ดไปแล้ว เบิ่งแต่กล้วยป้าเดือนเอาไปเฮ็ดมันก็บ่มากินกล้วย ธรรมดากระรอกหลายคือหยังสิกินกล้วยกล้วยอันนั่นอันนี้กล้วยป้าเดือนสุกคาคาเคียก็บ่มาใกล้ เพราะว่าอั่นป้าเดือนเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เวลามันมาจั่งซี้มันก็ถูกกินอันนี้แล้วถุงพลาสติกก็ดังควักคากควักคากมันย้านมันก็แล่นหนีเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนเฮ็ดเองแนวไล่กระรอกของป้าเดือน แต่ว่าบักหุ่งมันอยู่สูงป้าเดือนไล่บ่ได้ป้าเดือนเฮ็ดบ่ได้มันอยู่สูงเนาะเฮ็ดได้แต่อันใดต่ำต่ำ เอาพี่น้องเอ้ยป้าเดือนสิให้เบิ่งกระรอกมันไปแล้วพู้นน่ะ เบิ่งแหน่ไปแล้ว โอ้ไวให้กระรอกข้ามทางไปแล้ว มันไวเนาะค่ะเนาะ โอ้ไวกระรอกคือไวคักแท้ป้าเดือนสิให้เบิ่งกระรอกเด้อมันไวไวอืมมันไต่หลังคาไปแล้วไต่หลังคาเพิ่นไปแล้วกระรอกไวหลายไปแล้วไต่หลังคาไปแล้วบ่ได้เห็นแล้วอันต้นมะเขือพวงป้าเดือนก็สูงสูง สูงคักสูงแหน่เนาะพี่น้องเอ้ยสูงคักหลายสูงคักสูงแหน่ อืม อ่อนซ้อนเบิ่งแหน่โอ้ย ป้าเดือนอ่อนซ้อนแรงนะ แตกกอแตกนั่นขึ้น อันนี้ยังบ่ทันได้ใหม่อยู่ ป้าเดือนปลูกไว้ นี่ต้นนั่นแสงเงินแสงทองเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ มา กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ ให้ย่อๆยิงๆขึ้นไปข้างหน้าเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเสียงฟ้ามันฮ้อง เพิ่นฮ้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่ฟ้า ป้าเดือนก็สิอั่นเอาไว้เบิ่งอั่นคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอก ป้าเดือนให้เบิ่งต้นไม้ที่ป้าเดือนปักชำด้วยก้านเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เอาลงปลูก ได้ให้พี่น้องเราเบิ่งนำว่ามันติดอีหลี ก็สิจบอั่นคลิปให้เบิ่งอั่นต้นแสงเงินแสงทองป้าเดือนนี่ล่ะ ให้เจริญรุ่งเรืองให้ออก แผ่กิ่งก้านสาขาบารมีหลายๆคือกันกับต้นแสงเงินแสงทองเนาะค่ะเนาะ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สวัสดีค่ะ